ร่มเย็นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังนะครับ โดย คุณสมพรผู้สิริผอ.
ไปทางนี้กันนะได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์ และกับคุณปัญญพงศ์สมพโยมรองผอ.ศูนย์หัวหน้าฝ่ายขยายผลคุณสุรีรัตน์ชัยเรศประชาสัมพันธ์ศูนย์อำนวยการนะครับคุณผู้ฟังครับ ก็ถือว่าเป็นรายการที่ท่านจะได้ประเทืองปัญญาจะได้มีความรู้จากการฟังนะครับผมพยายามที่จะสืบค้นนะครับเนื้อหาสาระเพื่อให้คุณผู้ฟังนะครับฟังแล้วเข้าใจฟังแล้วรู้เรื่องฟังแล้วได้ซึ้งนะครับในน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ท่าน ได้มีสายพระเนตรที่กว้างไกลมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนที่จะพลิกฟื้นนะครับคนในโซนลุ่มน้ำปากพนังซึ่งมีทั้งหมด สิบสาม อำเภอ สาม จังหวัดนะครับที่ ประสบปัญหาครั้งแล้วครั้งเล่านะครับไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยวาตภัยน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำหลากนะครับประมาณนี้นะครับด้วยด้วย นะครับด้วยปณิธานพระราชดำริของพระองค์ท่านเพื่อที่จะ มุ่งเน้นให้กับ ประสบนิกรคนที่อาศัยอยู่ในโซนพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังนะครับจะได้มีอาชีพมีการประกอบสัมมาชีวะ มีการเป็นอยู่ที่ดีนะครับกินดีอยู่ดีนะครับโดยใช้หลักทฤษฎีพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับคุณฟังครับเวลาก็ไล่หลังมาเรื่อยนะครับเหลือไปดูเวลาก็เหลือเวลาสิบนาทีนะครับก็อยากจะให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพลงของชื่อเพลงว่าตามรอยพ่อศิลปินคาราบาวถ้ามีเวลาก็คงจะฟัง เล่าสู่หลานฟังของต่ายอรไทยนะครับคุณผู้ฟังครับ ก็หวังว่า รายการนี้อย่างน้อยๆนะครับคุณผู้ฟังฟังแล้วก็จะได้ มี ความรู้จากการฟังนะครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ที่ อำเภอหัวไทรนะครับตำบลเกาะเพชรอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงศูนย์การเรียนรู้ลุ่มน้ำปากพนัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ ตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับอยู่กับพี่ดีเจ วิเชียร ด้วงพริ้มใช่ไหมครับ
ครับ
จัดรายการอยู่ที่นี่ทุกวัน
อยู่ที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับดีเจวิเชียร
ครับ
ด้วงพริ้มแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับวิเชียร บ้านทุ่ง
บ้าน วิเชียรบ้านทุ่ง
วิเชียรบ้านทุ่งครับ
เพิ่งเปลี่ยนชื่อมา
จากวิเชียร ด้วงพริ้มเชยเชยมาเป็นวิเชียรบ้านทุ่งนะครับช่วยติดตามกดติดตามด้วย
ก็คือ เนื้อหาในช่อง YouTube นี่เกี่ยวกับ
ก็วัฒนธรรมพื้นบ้าน
พื้นบ้าน
ตั้งแต่หมอยจ้อยหลกโนดวิดหลกกลักหลักลุ่มวิงเผือน
ครับ วัฒนธรรมเราก็ถ่ายเหมือนกัน
วัฒนธรรมวิถีชีวิตหนังตะลุงประเพณีต่างๆนะครับมีหมด
หนังตะลุง แต่ว่าช่วงนี้วัฒนธรรมอาจจะหาถ่ายยากหน่อยนะช่วงโควิด
ช่วงนี้ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีการแสดงนะ
ไม่ค่อยมีครับใช่ครับ
อ๋อ เราจัดช่วงเช้าใช่ไหมที่นี่
จัดรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงเช้าสามสิบนาทีไปจนถึงสิบโมงส่วนรายการน้ำพระทัยรินหลั่งลุ่มน้ำปากพนังร่มเย็นนะครับ สิบเอ็ดโมงเช้าไปจนถึงตอนเที่ยงวันละหนึ่งชั่วโมงจันทร์ถึงศุกร์ครับ
อ๋อ ก็แวะเวียนมาหากันได้นะ ใครอยากมาเยี่ยมพี่วิเชียร
ครับมาได้เลยนะครับ มาได้เลย
นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศด้านในหน่อย
อ่าเชิญเลยครับ
เรานี่ครับหน้าสถานีก็เป็นสถานีเล็กๆนะครับ ร้อยสาม นี่ครับบรรยากาศข้างใน อันนี้เป็นโต๊ะสำหรับนั่งจิบกาแฟทำงาน
ใช่ครับต้อนรับแขกต้อนรับแฟนรายการนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็จะเป็นที่ประชุมกลุ่มย่อยหรือจะสันทนาการ นะครับแล้วก็แขก ที่เป็นแฟนเพจแฟนรายการของแต่ละดีเจก็มาเยี่ยม
อ๋อ คือที่คลื่นนี้พี่จัดมาเกินสิบปีแล้วยัง
เอ่อเกินแล้วครับ
ตั้งแต่พศไหนจำได้ไหม
ตั้งแต่ เอ่อประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับจะย้อนหลังจากนี้ไปประมาณสิบกว่าปี
สิบกว่าปี
ตอนนั้นผมอยู่คลื่น เก้าสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุ เอเชียไรท์เมื่อปิดกิจการแล้วผมก็มาอยู่ที่คลื่น
อ๋อ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับศูนย์การเรียนรู้ลุ่มน้ำปากพนัง
เออโทษนะครับ ก่อนเป็นนักจัดรายการนี่เราทำอาชีพอะไรมาก่อนไหมก่อน
เดิมทีเมื่อก่อนผมก็รับราชการอยู่ที่เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ
อ๋อเป็น เป็นข้าราชการ
เป็นข้าราชการ
เฮ้ยแต่ว่าปกติเขาจะไม่ค่อยลาออกกันนะข้าราชการเนี่ย คิดยังไงครับ
อ่าตอนนี้เกษียณแล้ว
อ๋อ เกษียณ
เกษียณแล้ว
อ๋อ
อ่าเป็นข้าราชการอยู่ที่กรมบังคับคดีก่อนที่กรุงเทพหลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านนะครับ
อ๋อ
มาอยู่บ้านก็มาอยู่เทศบาลตำบลหัวไทรซึ่งตอนนี้ก็เกษียณแล้ว
อ๋อ เกษียณ
แก่แล้ว
อ๋อ ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> ปีนี้ก็หกสิบหนึ่งแล้วครับหกสิบเอ็ดปี
อ๋อเกษียณมาประมาณปี
ปีหนึ่งแล้วนะครับ
อ๋อปีหนึ่งแล้ว อ๋อ คือเราไม่ได้ลาออกจากราชการก่อนแต่
ก็เกษียณอายุราชการหมด
อ๋อ เรียบร้อยแต่ว่าจัดรายการนี้ตามควบคู่มา
นะครับหกสิบ ก็ตอนที่รับราชการก็จัดก็จัดเสาร์อาทิตย์ก็จัดอยู่อยู่ที่นี่มาเกือบเกือบเกือบสิบปีแล้ว
อ๋อ มันจะแบ่งเวลา อืม ครับ ก็คือเป็นคนหัวไทรโดยกำเนิด
ใช่ใช่
อ๋อ ครับนี่
ก็ผูกพันกับคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามเพราะว่าแฟนคลับเยอะแยะ
ครับ
แฟนคลับเยอะแยะนะครับ
แล้วก็มาทำช่อง YouTube ด้วย
ใช่ครับ
วิเชียรบ้านทุ่ง นี่ครับ ก็ พี่ก็เป็นคนหัวไซนะดั้งเดิมเลย
หัวไทรโดยกำเนิดครับเกิดที่ตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทร
อ๋อ โทษนะครับลูกเมียก็อยู่ที่นี่ด้วยตอนนี้
อยู่ที่อำเภอหัวไทร
อ๋ออยู่ที่อำเภอหัวไซมีหลานมีอะไรบ้างยังครับ
ครับ ไม่มีเจ้าลูกยังเรียนไม่จบ
อ๋อ อ๋อนี่ครับ
อยู่มหาวิทยาลัยปีสามปีสองปีสาม
นี่ครับเดี๋ยวให้ให้ดูในห้องนี้หน่อยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสำหรับเรามานั่งพักผ่อน
อ่า อ่าตรงนี้ก็สำหรับมานั่งใครจะนอนก่อนเข้าสู่รายการ
ก่อนจัดรายการ อ๋อ
ชาร์จแบตชาร์จอะไรก็
ส่วนใหญ่พี่จะมาถึงก่อนจัดนี้ประมาณ
ก็จะมาถึงตามหลักแล้วควรจะมาถึงก่อนสิบห้านาทีแต่ผมมาถึงก่อนประมาณเป็นชั่วโมง
อ๋อเพราะว่าเราค่อนข้างจะสนิทที่นี่ด้วยก็คือ
เหมือนกับบ้านเอง
เหมือนกับบ้านชิวๆนะมา
เหมือนกับบ้านหลังที่สองมาถึงก็กาแฟก็มีกาแฟบางทีก็แฟนคลับซื้อมาให้บ้าง
คือ อ๋อครับ
นะครับนี่นี่นี่กาแฟตรงนี้อ่ะตามมาหน่อย นี่ครับกาแฟนี้ได้มาจากการประชาสัมพันธ์งานบุญงานกุศล
ครับ
หรือไม่ก็งานศพหรือไม่ก็บางทีก็นี่กาแฟแล้วแต่ไม่มียี่ห้อนะครับกินได้หมด
อ๋อ ส่วนใหญ่กินกาแฟอะไรกิน
กาแฟไม่มียี่ห้อแล้วแต่ผู้ศรัทธาที่จะซื้อมานะครับ
อ๋อแต่ของพี่นี่ลดน้ำตาลไหม
ของพี่เองพี่จะกินกาแฟเขาชะงุ้มกาแฟโมโรเฮยะนะครับกาแฟที่สั่งมาจำหน่ายในรายการนะครับกลัวเบาหวานก็เป็นโรคเบาหวานอยู่ด้วย
ดำ อ๋อ อ๋อครับ อ๋อ ก็ต้องดูแลสุขภาพ
โมโรเฮยะนะครับกล่องละสองร้อยหกสิบห้าบาทนะครับก็ติดต่อดีเจวิเชียรได้แต่ที่นี่ก็มีน้ำตาลทรายแดงและก็มีบางคนก็กินกาแฟอย่างเดียวนะครับ
อ๋อครับ อ๋อครับ
แล้วก็ชงเอาเองชงเอาเองนะครับอยากกินก็ชงเอาเองเพราะวัฒนธรรมที่นี่มันไม่มีเจ้าภาพ
อ๋อชงเอาเอง อันนี้รูปไปรูปปอสถานี
อันนี้รูปผอ.ธวัชทวีชนนะครับเดิมทีก็จะเป็น
อ๋อตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
ผอ.ธวัชก็นั่งอยู่ข้างในไงล่ะ
อ๋อนั่งอยู่ข้างในอ๋อไม่ใช่รูปนี้
เนี่ย ยังมีชีวิตอยู่คนนี้
อ๋อตัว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 จริงหนุ่มกว่าตัวทีนี่ครับนี่พอธวัฒน์นามสกุล
อ่าตัวจริงกว่า ใช่เลย
ธวัชชัย
ทวีทวีชน
ทวีชนนี่ครับ
อ่านี่คุยได้เลยนะครับนี่พี่ชายพี่ชายแม่สายสะพายนะครับ
อ๋อครับ นี่ครับ
คนนี้พี่ชายนะครับเกษียณแล้ว
อ๋อครับ
อ่า นี่ผลงานของปธวัฒน์นี่รับรางวัลจากพระเทพด้วยนะครับ
คือ อ๋อครับ
แล้วก็เป็นอดีตประธานสภาวัฒนธรรมหัวไทรและเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์วัฒนธรรมของเชียรใหญ่ด้วย นะครับนี่ภาพพี่น้องจบปริญญาทั้งหมดเลยนี่ลูกชายนะครับ
อ๋อ นี่ครับ
เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันเลย
อันนี้อันนี้พี่น้องคลาน คลานมา
อ่าคลานตามหลังกันมาเลยนี่ก็รับรางวัลจากนาย
ตามหลังกันมา
อ๋อ
ชวนเยอะแยะเลย นะครับ
ก็ท่านผอนี่มาที่นี่ทุกวัน
มันอยู่ที่นี่
ท่านพอก็บ้านอยู่นี่ทำมาหากินอยู่ฐานีตรงนี้นอนนี้ก็
อ๋ออยู่ที่นี่เลย อ๋อ
one stop service
นี่เปิดสปอนเซอร์เขาดูอยู่ถ้าเขาจะเข้าก็เข้าสถานีได้เหมือนกันนะ
ได้ได้ได้
ได้ยังรับอยู่นะ นี่ครับ
มาได้ทุกวัน
คือถ้าช่วงอ่าสปอนเซอร์ยิง spot ก็ได้หรือถ้าจะมาจ้ามาเหมาเวลาก็ต้องดูว่าชั่วโมงว่างหรือเปล่าประมาณนี้นะครับถ้าว่าง
อ๋อ อ๋อครับ
ต้องต้องมาเลือกเวลา
ก็ ถ้าคุยกันรู้เรื่องก็โอเค
อืมครับ
<laughs> ถ้าคุยราคากันรู้เรื่องตกลงก็โอเค อ่าครับ
นี่ครับ แล้วถ้าดูห้องห้องส่งเป็นตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
ห้องส่งเชิญเชิญให้เจ้าของสถานีพาก็ไปเลย
ตอนนี้ ว่าพอสะดวก ครับครับ อ๋อตอนนี้ยังไม่ติดลิขสิทธิ์นะได้
ยังยัง
โอเคครับ นี่
ครับนี่ ตัวนี้มิก
ควบคุมเสียงพอมิก
มิกแล้วก็ตัวตัวนี้ตัวนี้ ดีเจ ที่มาใช้สถานีก็ใช้ตัวนี้เป็นหลัก
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ถ้าเพลงเพลงในนี้มีประมาณสามแสนกว่าเพลง
อ๋อ
ถ้าไม่มีเราก็มาใช้ตัวนี้
เปิดจากยูทูบ
มาใช้ตัวนี้มาค้นหาตัวนี้ที่เพลงที่มาใหม่และเพลงเก่าๆที่เรามันไม่มี
อ๋อ
แล้วตัวนี้เป็นตัวตัวหลัก
อ๋อเป็นมีเป็นเพลงเยอะเลยนะเนี่ยครับ
ตัวหลักของสถานี ตัวที่จะใช้คอมใช้แอปใช้อะไรใช้ตัวนี้หมดเลย
อ๋อนี่ครับ
แล้วก็ใช้ไลน์ใช้ตัวนี้หมด นะครับแล้วก็ ตัวนี้ตัว standby ให้ถ้ามีข่าวคราวก็เราจะเอาตัวนี้ ส่วน เครื่องส่งตัวนี้
อ๋อ
ในตัวนี้เครื่องส่งห้าร้อยวัตต์ นะครับ ราคาก็ประมาณแสนสอง
โอ้ลงลงทุนเยอะนะ
ตัวใหญ่แสนสอง
อ๋อ นี่ครับ
แล้วก็ลงทุนประมาณห้าแสนละจึงจะได้มาตรงนี้
วันที่เราก่อตั้งตรงนี้จำได้ไหมปีพศไหนอาจจะคร่าวๆสักประมาณ
แล้วก็ อื มคร่าวๆเหรอ
สิบห้าได้เกินสิบห้าปีไหม
ประมาณสิบห้ากว่าปี
สิบห้ากว่าปี
เพราะว่าตั้งฐานะนี้มาห้าปี
ครับ
แล้วก็ไปลงทะเบียนที่สงขลา
ครับ
ก็ได้ใบขาวมาแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปต่อที่กรุงเทพเป็นตัวจริง
อ๋อ
ก็ยาวมาถึงปัจจุบันนี้ก็ดีเจที่สถานีมีประมาณสิบห้าคน
ณปัจจุบัน
ณปัจจุบัน
อ๋อครับ
จัดรายการที่สถานีเอ่อก็ก็มีจัดที่บ้าน
ก็คือตั้งแต่ก่อตั้งมาสิบห้าคนนะตอนนี้
มีดีเจทั้งหมดประมาณสิบห้าคน
ครับ
แล้วก็ดีเจที่จัดก็ดีเจ วันดีเจท้องถิ่นเนี่ยเราจะจัดวันเสาร์วันอาทิตย์
อ๋อว่าจะถามว่ามีดีเจสาวๆเสียงหวานๆบ้างไหมผู้หญิง
มีอยู่สามคน
อ๋ออันนี้โต้รักสาว
มี มีดีเจจิ๊บดีเจวาสนาที่จัดดังๆอยู่ตอนนี้
มีอายุ อ๋อยัง
แล้วก็ดีเจนวย
อันนี้สาวน้อยว่าสาวใหญ่
สาวสาวแค่ได้แหละ
<laughs> อ๋อ
<laughs> คือคือก็เป็นวัยรุ่นอ่ะ
เออวัยรุ่นดีหน่อยยังมีคนสืบสานอยู่นะวัยรุ่นนะดี
วัยรุ่นไปก็ประมาณสามสิบกว่าปี อืมนอกนั้นก็ดีเจก็ส่วนมากจะเป็นผู้คุณคุณทรงคุณวุฒินะส่วนมากก็จะจบปริญญาตรีกันส่วนมาก
ๆอ๋อครับ อ๋อครับ
นะผมก็จบปริญญาตรีคุณวิเชียรปริญญาโท
อ๋อปริญญาโท
นะครับดีเจหน่วยก็ปริญญาตรี แล้วก็ยังมีดีเจพรพิรมดอกรักจากปากพนัง
อ๋อครับ
สาครศรีไกรไทยอันนี้ก็ก็ก็จะมาร่วมจัดอยู่ด้วยแล้วก็หมอบุตร
อ๋อแต่ดูแล้วพอก็จะสนิทกับพี่วิเชียรมากนะดู
ก็สนิททุกคนเหมือนเหมือนกันแต่ว่าคุณวิเชียรเขาเขาเขาก็มาทุกวัน
ทุกคน ก็คือใครมาที่นี่ก็มาแบบสบายๆ อ๋อมานั่งมานอนได้เลยนะที่นี่
นอนได้เต็มเต็มเต็มที่
นี่ครับ
ใครใครจะทำอย่างไรก็ได้แต่ว่าอยู่อยู่สถานีเราต้องรักษากฎของสถานีอย่างเช่น
จิบกาแฟ อ่า
เวลายิงเวลาเรื่องการหาเสียงทุกวันนี้เราก็ให้ยิงสปอร์ตเป็นหลัก
อ๋อ
นะครับห้ามห้ามพูด
ก็ อืม
ห้ามพูด
ก็คือ
ถ้าจะพูดก็ต้องเชิญมาทั้งหมดมาพูดได้
ก็คือกฎกับการจัดรายการนี้เราต้อง การการงานเป็นการงานเล่นเป็นเล่นประมาณนี้นะ
อ่าเล่นเป็นเล่นก็เสร็จแล้วก็มานั่งตรงเนี้ยมานั่งคุยกันแล้วก็ดีเจแต่ละคนก็เขาก็จะมีสินค้าของเขาเอง
อ่า ครับ
ดีเจหนุ่มเมืองคอนดีเจวิเชียรทุกคนก็เอ่อจะจะหาตรงเนี้ยรายได้จากการขาย อ่าสินค้าที่มีอย.ทั้งหมดเลย
เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ
อีกช่องทางหนึ่งแล้วก็ค่าเช่าก็ถือว่าช่วยค่าน้ำค่าไฟ
ครับผม
แต่ว่าถ้าบริษัทมาเช่านี่ตกประมาณห้าพันบาท
อ๋อ
แต่ถ้าของดีเจนี่สองพันบาท ช่วยแต่ค่าไฟอย่างเดียว
ก็คือ แล้วก็อยากหมุนลองมาฟังคลื่นนี้ก็คือร้อยสามนะครับ เอฟเอ็ม
อ่าก็มาคลื่นร้อยสามศูนย์การเรียนรู้ลุ่มน้ำปากพนังแล้วก็เป็นคลื่นแห่งการเรียนรู้สื่อ
อันนี้คลื่นนี้มันรับไกลไหมไปถึงปากพนังเลยใช่ไหมจากเกาะเพชร
อ่ามันมัน ของเรานี่มันมันได้เปรียบอย่างคือมันอยู่ที่ริมทะเลนี่มันเวลาคลื่นมันลงทะเลเนี่ยมันจะตีกลับ มันสะท้อนสะท้อนนี่มันจะฟังไปถึงร่อนพิบูลถึงนาบอน
อ๋อ โอ้ เริ่มไปบนเชียรใหญ่ฟังได้ไหม
เชียนเชียนใหญ่มันอยู่ใต้เสา
อ๋อ
จากนี้ไปเชียนใหญ่นิดเดียวเอง
สบายเลย
ก็ประมาณสิบห้ากิโลถ้าทางอากาศนะ
อ๋อ คนที่อยู่ในตัวเมืองนครก็ฟังได้ถึงถึง
ก็มีปากพนังก็ฟังอยู่ปากพนังเชียนใหญ่หัวไทรชะอวด
ครับ ครับ
ปากพยอม แล้วก็ไปร่อนพิบูลเฉลิมพระเกียรติแล้วก็จุฬาภรณ์นอกนั้นก็เป็นคลื่นกระเด็นกระดอนไป
อ๋อ อาจจะซ่าซ่าเราไม่ค่อยชัดแล้ว
ก็ไป อ่า มันเป็นบางพื้นที่บาง location ที่ว่าเป็นช่วงที่อยู่เชิงเขาเนี่ยคนคนคนที่ที่สวนผักเขาฟังอยู่แล้วก็
อืม อ๋อ
ป้าเล็กป้าเล็กสวนผักฟังอยู่แล้วก็เหลือนั่นก็เป็นนาบอนนาบอนนี่คงจะเป็นคลื่นสะท้อน
ครับ
คลื่นสะท้อน ของทีนี้สถานีเนี่ยส่วนมากปากพนังนี่มันอยู่ใกล้ถ้าไปยืนแถวปากแต่นี้ก็ฟังกันบ่อยก็ฟังกันเยอะ
อ๋อ สถานีลุ่มน้ำปากพนังลุ่มน้ำปากพนังชื่อนี้มานานยังเราเราเพิ่งมาตั้ง
ลุ่มน้ำปากพนังเสียงการเรียนรู้ลุ่มน้ำปากพนังมีตั้งแต่เริ่มเริ่มก่อตั้งสถานี
อ๋อ
ก็ตั้งเป็นลุ่มน้ำ
แล้วคิดยังไงมันอยู่ในพื้นที่หัวไทรถึงตั้งชื่อพื้นที่
ลุ่มน้ำปากพนังนี่มันประกอบไปด้วยอำเภอสิบสามอำเภอ
น้ำปากพนัง อ๋อมันไม่จำเป็นว่าต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่อำเภอปากพนังหลายหลายหลายคนก็คงจะเข้าใจผิดว่า ปากพนังอันนั้นมันอำเภอปากพนัง
ต้องในพื้นที่ปากพนังเท่านั้นบางคนเข้าใจผิด
อ่าแต่ว่าลุ่มน้ำปากพนังคือพื้นที่ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น
ที่ใช้สอยร่วมกัน
ไม่ว่าอำเภอเชียรใหญ่เฉลิมพระเกียรติอะไรแล้วมันอยู่ก็อยู่ในลุ่มน้ำปากพนังสิบสามอำเภอแต่ว่าฟังได้ประมาณสี่ห้าอำเภอ
หัวไทร อ๋อ ก็คือที่มาของชื่อสถานีวิทยุกระจายเสียง
ที่มาของของ
ศูนย์การเรียนรู้ลุ่มน้ำปากพนัง
ของศูนย์การเรียนรู้เพราะว่าที่ซื้อชื่อชื่อศูนย์การเรียนรู้ส่วนมากของเราก็เป็นการจัดรายการในเชิงวิชาการ
อ๋อครับ
แล้วก็เพลง สร้างสร้างสรรค์ผู้ผู้ฟังที่บ้านก็ตั้งแต่อายุประมาณสี่สิบห้าสิบปีขึ้นไป
อ๋อครับ
เราเราจัดเพลงลูกทุ่งไม่เน้นเพลงสตริง
อ๋อครับ
นั้นเพลงทั้งหมดเนี่ยเป็นเพลงที่ ชาวบ้านเขาขอมาแล้วก็มีดีเจที่จัดเพลงอยู่หลาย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 คน แล้วก็ก็ดีเจก็ส่วนมากมารายได้ของดีเจมาจากสินค้า
อันนี้
มาจากการโฆษณาของของร้านต่างๆนะครับก็
อ๋อ อืมครับ
อันดีเจก็วันดีเจท้องถิ่นดีเจสำหรับท้องถิ่นนี้เราเราเราให้ พันเดียวต่อเดือน
อ๋อครับ พอจะบอกเบอร์โทรของสถานีได้ไหมครับเผื่อใครสนใจทั้งเป็นสปอนเซอร์
เบอร์โทร ศูนย์ศูนย์แปดสามสามเก้าหนึ่งห้าห้าเก้าสองนี่เบอร์โทรเบอร์โทรของอืมอ่า
อ๋อ ครับ ใช้ได้ทั้งสามเบอร์ไหมครับเนี่ย
แล้วก็เบอร์โทรที่ขอเพลงก็คือศูนย์เจ็ดห้าสี่ห้าศูนย์แปดเจ็ดสี่ได้สองเบอร์นี้
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าใครอยากธุระส่วนตัวก็สองเบอร์นี้ได้
อ่าสองเบอร์นี้เบอร์เดียว
อ๋อศูนย์แปดสามนี่นะครับ
เบอร์เบอร์นี้ใช้ครอบครัว
อ๋อแต่ถ้าใครคุยติดต่องานก็ศูนย์แปดสาม
แต่ว่าฉุกเฉินใช้ได้ ครับใช้ศูนย์แปดสามสามเก้าหนึ่งห้าห้าเก้าสอง
อ๋อ
แต่ถ้าว่าเบอร์ศูนย์เจ็ดห้านี่ใช้ขอเพลงอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าในสถานีเวลาปิดสถานีเราเปิดตั้งสถานีตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
อ๋อครับ
ก็สถานีเมื่อก่อนมันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนช่วงหลังช่วงโควิดนี่ บริษัทต่างๆเขาถอนไปหมดเลยนะครับเราก็ต้องอยู่ต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้รอด
อ๋อ ต้องปรับตัว
ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์
เดี๋ยวโควิดซาเดี๋ยวก็อาจจะดีขึ้น
ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะกินต้มกับน้ำตาลอยู่ตลอดตอนนี้
อ๋อ นี่ก็คือพอทวัฒน์เฉยๆนะชื่อ
ชื่อทวัฒทวีชน
ทวีชนนี่คือนามสกุล
นามสกุล
ทวัฒน์ทวีชน
ครับแล้วก็
คนหัวไทรดั้งเดิมนะครับ
คนหัวใจคนที่นี่ดั้งเดิม
อืมครับ
ก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่ อมอมอยฉอยลูกโหนด
ก็พยายามรักษาสถานีไว้นะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันเหลือน้อยแล้วการจัดรายการเพราะว่ามันมีสื่อทั้ง
ครับก็
YouTube Facebook นะมาแย่งก็อยากแย่งพื้นที่กัน
อืมเราเอาแต่คนแก่ท
เดี๋ยว เราก็ปรับตัว
ี่ ปรับตัวแล้วก็จัดเพลงตามคำขอ
อ๋อแต่ถ้าหนุ่มๆสาวๆที่จบนิเทศศาสตร์อยากจะลองเช่าเวลามาจัดก็มาได้มาขอได้
มาได้
มาคุยกันก่อน
ทางสถานีเราให้นักศึกษามาฝึกงานด้วยเพราะว่า
อ๋อครับ
ผ่านการฝึกงานไปสองสามคนแล้ว
อืมครับ
คือมึงผ่านไปเมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันทางมหาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชก็ส่งตัวมา แล้วก็ส่งตัวมาเราก็ฝึกให้ทั้งสอง
อืม เราก็ออกใบให้เรียบร้อยนะเสร็จ
ออกใบออกใบให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ให้คะแนนไปเรียบร้อยเพราะว่าเขาเรียนโดยตรงทางด้านนิเทศนิเทศศาสตร์
อ่า
ก็
นี่ครับ
ก็มาเรียนก็ให้จัดรายการทั้งทั้งสองคนจัดรายการ
ครับ
มาทั้งคู่สองชั่วโมง
อ๋อครับ
จัดจนว่าสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้เลย
เราก็ให้คำแนะนำก็ได้มา
ให้คำแนะนำทุกอย่างที่เขาเขาไม่รู้เราก็จะสอนเรื่องเทคนิค
อืม นี่ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งโทรมาขอเพลง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ ห้าศูนย์แปดเจ็ด
สี่ห้าศูนย์แปดเจ็ดสี่ตรง
สี่โทรมาคุยเรื่องงาน ศูนย์ แปด สาม นี่นะครับ
ศูนย์แปดสามสามเก้าหนึ่งห้าเก้าสอง